สวัสดีครับวันนี้วิทยาลัยเทคสมัครเป็นวันที่2นะครับเป็นวันเสาร์นะครับแต่มีผู้คนนักเรียนมาสมัครกันพอสมควรนะครับ สวัสดีจ้าลูก โอเคเดี๋ยวถามนิดนึงนะครับมาสมัครระดับปว
ปวชเอ้ยปวชหนึ่งค่ะ <laughs> การตลาด
ช.1แผนกอะไรลูกแผนกอะไรแผนกอะไร การตลาด
ก็เคยเข้ามาเรียนที่นี่ค่ะแล้วก็
เอ้าเคยเรียนมาแล้วปีหนึ่งเหรอ
เทอมหนึ่งค่ะ
เทอมหนึ่งแล้วออกไป
ใช่ <laughs> ใช่
แล้วกลับมาเรียนใหม่เพราะอะไรลูก
อยากกลับมาเรียนที่เดิม
อยากกลับมาเรียนใหม่โอเคเรียนมาแล้วเทอมหนึ่งแล้วกลับมาเรียนใหม่รู้ป่ะค่าเทอมเท่าไหร่
4,000ค่ะ
4,000 นะครับค่าเทอม 4,000 นะครับไม่ได้แพงสมัครวันนี้เสียแค่ 2,000 จะมา
ใช่ค่ะ
2,000 แล้วก็ฟรีหมดทุกอย่างนะครับพวกหนังสืออุปกรณ์การเรียนของโครงการเรียนฟรีของรัฐบาลนะครับอินเทอร์เน็ตรถฟรีทุกอย่างก็เราฟรีหมดนะครับปีนี้รู้หรือยังว่าเรารับน้อยจริงๆลูก
รู้ค่ะ
รู้นะปีนี้เรียนผู้ปกครองนะครับกับผู้ชมว่าปีนี้เรารับน้อยจริงๆคือแผนกคอมพิวเตอร์เพราะว่าปีที่แล้วมามากจนกระทั่งเราขยายห้องปีนี้เราคงไม่ขยายห้องแล้วนะครับครับมาสมัครกันนะครับโอเคยินดีต้อนรับสู่วิทยาลัยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีลูก เอานี้ครับเจอนักเรียนแผนกคอมพิวเตอร์แล้วนะครับปีนี้แผนกคอมพิวเตอร์ที่ผมพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่ารับน้อยปีที่แล้วคอมพิวเตอร์เรารับทั้งหมด16ห้องปีนี้เรารับ9ห้องเท่านั้นนะครับหายไป7ห้องเราคงไม่ได้ขยายตึกไปเรื่อยๆนะครับที่ผ่านมาเราสร้างตึกไปแล้วก็ขยายห้องไปเรื่อยๆแต่ว่าปีนี้เราคงไม่ขยายอีกแล้วนะครับรู้เปล่าแผนกคอมพิวเตอร์เสียค่าเทอมเท่าไหร่
หนูรู้แค่ว่างวดแรก2,000ค่ะ
2,000 นะครับค่าเทอมแค่ 5,000 ตึกนี้เป็นตึกคอมพิวเตอร์ของปวชเราเรียนเครื่อง iMac ด้วยนะฮะระดับปวช 2 นะแต่ว่าเราจะมี Big Bot แถมไม่ฟรีเป็นเรื่องของการเขียน AI เป็นแอปตัวหนึ่งนะครับที่มีแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับเราสอนตั้งแต่ปวช 1 เลยนะครับเธอมาเรียนปีหน้าปี 48 เธอได้เรียนแอปของ Big Bot นะครับฟรีจนกระทั่งเธอจบถ้าเรียน 5 ปีนะเขาให้จนจบปวสเลยนะครับโอเคนะครับยินดีต้อนรับบอกเพื่อนๆด้วยนะปีนี้เรารับน้อยจริงๆโดยเฉพาะแผนกคอมพิวเตอร์นะครับยินดีต้อนรับขอบคุณคุณพ่อครับสวัสดีลูกสวัสดีจ้า
ค่ะ